ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แม็คทอมคุมกลาง แม็คไกวร์ตัวหลัก คาดการไลน์อัพแมนยูรับมือบอร์นมัธ เอริค เทน ฮากพร้อมจัดชุดที่แข็งแกร่งที่สุดในแมตช์รับมือบอร์นมัธที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนี้ แม้ทีมมีภารกิจระดับเข็นครกขึ้นภูเขาปะทะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายช่วงกลางสัปดาห์หน้า เดอะเชอรี่ต้องเดินทางมายังโรงละครแห่งความฝัน เพื่อดวลกับแมนยูไนเต็ดและหลังจากนั้นอีก 3 วันเรดเดวิลต้องเตรียมต้อนรับบาเยิร์นซึ่งเกมนี้พวกเขาต้องเอาชนะให้ได้ และภาวนาผสมแช่งให้เกมระหว่างกาลาตาสรายกับ FC โคเปนเฮเกนไม่มีผลแพ้ชนะ จึงจะได้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย จากการที่มีโปรแกรมแน่นเอียดกอบกับทีมต้องเจอกับสถานการณ์ยากลำบากในการลุ้นตั๋วรอบน็อกเอาท์ถ้วยใบโตยุโรปทำให้สื่อหลายสำนักคาดการณ์กันว่ากุนซือชาวดัตช์อาจตัดสินใจปรับเปลี่ยนทีม เนื่องจากบอร์นมัธไม่ใช่คู่แข่งที่แข็งแกร่งเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามเทนฮากประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าเขาจะจัดทีมชุดที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมดวลบอร์นมัธเนื่องจากนี้ถือเป็นแมตช์สำคัญ เพราะถ้าทีมคว้า 3 คะแนนได้ ขณะที่พวกสโมสรหัวตารางเกิดทำแต้มหลุดมือ งานนี้ผีแดงจะฟื้นคืนชีพกลับมาลุ้นแชมป์ลีกเต็มตัวทันที ผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่าแม้ว่าในทวารทีมชาติแคเมรูนอาจจะทำผิดพลาดหลายครั้งก็ตาม แต่เทนฮากยังคงให้ความไว้วางใจให้เขาทำหน้าที่มือหนึ่งต่อไป และในแมตช์ล่าสุดในเกมชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซีต้องยอมรับว่าโอนาน่ามีจังหวะเซฟสำคัญอยู่พอสมควร ที่สำคัญในเวลานี้ไม่มีโกคนไหนของสโมสร ที่จะสามารถก้าวเข้ามาแทนที่โอนาน่าได้ ด้วยเหตุนี้นายใหญ่ชาวดัตช์จึงต้องไว้วางใจให้เขาทำหน้าที่ต่อไป และเชื่อมั่นว่านักเตะจะตอบแทนด้วยผลการเซฟที่เหนียวหนึบต่อไป กองหลังดีโก้ดาโล แฮร์รี่แม็กควาย ราเฟลวาราน ลุค ชอว์ เทนฮากจำเป็นต้องมีการปรับทัพเนื่องจากวิกเตอร์ลินเดเลิฟมีปัญหาบาดเจ็บตั้งแต่แมตช์ที่ผีแดงเฉือนชนะเชลซี 2-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำให้เกมนี้นักเตะหมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่นอน แต่กระนั้นทีมได้รับข่าวดีทันเวลาเนื่องจากราเฟลวารานหายเจ็บกลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามในวันเสาร์นี้ โดยจะมีจอห์นนี่อีแวนคอยเป็นกำลังเสริม ขณะที่แบ็คขวาเทนฮากต้องชั่งใจระหว่างดาโลกับอารอน วาน-บิสซาก้า แต่เชื่อว่าดาโลน่าจะรับโอกาสลงตัวจริง เนื่องจากนักเตะกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดี เกมรับก็เหนียวแน่น เกมรุกก็โดดเด่น ส่วนชอถือว่าค่อยๆทำผลงานได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่หายเจ็บกลับมาร่วมทัพ ด้านแม็กไกวร์ปัจจุบันเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีม และเพิ่งคว้าแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายน จะทำหน้าที่เป็นหัวใจในแผงหลังของทีม กองกลางสกอตแม็กโทมิเนโซฟิยานอัมราบัตบรูโน่ แฟร์นันด์ สำหรับตอนนี้เทนฮากไม่มีผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ให้เลือกใช้มากนัก แม้เมสันเมาท์กับอามัดเดียโลจะกลับมาร่วมซ้อมได้แล้วก็ตาม แต่ก็ไม่น่าจะพร้อมลงสนาม ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องใช้โซฟิยานอัมราบัตยืนทำหน้าที่คุมแดนกลาง ขณะที่แม็คโทมิเนย์ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้เล่นที่ผีแดงขาดไม่ได้จริงๆ เนื่องจากมีนักเตะที่ศักยภาพในการเชื่อมเกมกับแนวรุกได้ดี และยังมักวิ่งหาพื้นที่และสอดเข้าทำประตูได้เฉียบคมด้วย ขณะที่บรูโน่คือคีย์แมนในการสร้างโอกาสทำประตูให้กับทีม ยิ่งแมตช์นี้เป็นการรับมือบอร์นมัธซึ่งไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรมากนัก การได้ผู้เล่นระดับมันสมองอย่างสตาร์ชาวโปรตุเกสมาคอยปั้นเกม งานนี้แฟนผีโปรเจกต์อาจได้เห็นสกอร์สูงก็ได้ กองหน้าอเลฮันโด การ์นาโช ลาสมุท ฮอยลุน อันโตนี สถานการณ์ในแนวรุกตอนนี้จำเป็นต้องใช้ผู้เล่นชุดที่ชนะเชลซีเหมือนเดิม เนื่องจากมาคัส แรชฟอร์ดซึ่งถูกดรอปในเกมดังกล่าว ยังต้องลุ้นเรื่องสภาพความฟิตหลังมีอาการป่วยและไม่ได้ลงซ้อมร่วมกับทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ฉะนั้นในตำแหน่งแนวรุกฝั่งซ้าย การ์นาโชซึ่งเพิ่งจะคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายน จะได้ลงทำหน้าที่ร่ายเวทมนต์ต่อไป สำหรับฝั่งขวาอันโตนี่จะได้รับโอกาสอีกครั้ง แม้ว่าเขายังไม่สามารถทำผลงานได้น่าประทับใจเลยก็ตาม แต่ด้วยความที่ไม่มีตัวเลือกมากนัก เดอะหมุนจึงมีสิทธิ์ได้ลงสนามอีกครั้ง ด้านหน้าเป้าฮอยลุนยังได้รับความไว้วางใจให้ลงไปไล่ล่าตาข่าย ซึ่งนักเตะเต็มไปด้วยแรงกระตุ้น และความกระหายที่จะยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้ได้ งานนี้โอกาสของเขาอาจจะเกิดขึ้นในเกมพบบอร์นมัธ เพราะด้วยความฮึกเหิมของทีม กอบกับศักยภาพผู้เล่นที่เหนือกว่าทีมเยือน ฉะนั้นสาวกเรดอาร์มี่อาจจะได้เห็นการนับหนึ่งในลีกของดาวยิงชาวเดนมาร์กก็ได้ เมอร์สันวิเคราะห์แมนยูจะเปิดบ้านเชือดบอร์นมัธได้หรือไม่ในศึกพรีเมียร์ลีกเสาร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริค เทน ฮากได้รับคำชมอย่างมากหลังจากที่เอาชนะเชลซีไปได้ 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา และพวกเขามีโอกาสจะเก็บอีก 3 คะแนนในการเจอกับบอร์นมัธที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในสุดสัปดาห์นี้ ตามคำทำนายของพอลเมอร์สันกูรูฝีปากกล้าจากสกายสปอร์ต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สร้างมาตรฐานใหม่แล้วในเวลานี้ และฟอร์มของพวกเขาก็กำลังกลับมาจากการเอาชนะเชลซี 2-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เอริค เทน ฮาก drop ทั้งมาร์คัส แรชฟอร์ดและอองโตนี่ มาร์กซิยาลออกจากทีม โดยให้เหตุผลเรื่องการหมุนเวียนนักเตะ แต่ผมมองว่าทั้งสองคนก็ยังจะไม่ได้กลับมาสู่ทีมในเกมนี้ ผมคงจะแปลกใจถ้าพวกเขาทำการเปลี่ยนแปลงทีมในเกมนี้ เมื่อเทียบกับเชลซี พวกเขาปิดเกมของคู่แข่งโดยรวมได้ดี โซฟิยาน อัมราบัตมีเกมที่ยอดเยี่ยมกับทีมในนัดที่แล้ว และสกอตต์ แม็กโทมิเนย์ก็ถือว่าเป็นผู้ตัดสินชัยชนะให้กับเกมในวันนั้น แต่อเลฮันโด การ์นาโชคือคนที่สร้างปัญหาให้กับเชลซีตลอดทั้งเกม เขาเล่นอย่างตรงไปตรงมาและน่าจะเป็นนักเตะที่สามารถคุกคามคู่แข่งได้อีกครั้งในการเจอกับบอร์นมัธในเกมนี้ ถ้านัดนี้แมนเต็ดสามารถเก็บชัยชนะได้ มันจะส่งผลต่อความมั่นใจของพวกเขา และอาจถึงขั้นที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ โดยการเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกในเกมต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาต้องการผลเสมอระหว่างโคเปนเฮเกนและกาลาตาสราย แต่เมื่อพิจารณาจากคุณภาพของทั้งสองทีมก็อาจเป็นไปได้เหมือนกัน เมอร์สันทำนายผลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3 บอร์นมัธ 1 แมนยูไนเต็ดเสี่ยงที่จะพลาดการใช้งานมาร์คัส แรชฟอร์ดในเกมเปิดบ้านพบบอร์นมัธค่ำวันเสาร์เนื่องด้วยอาการป่วยของผู้เล่น เอริค เทน ฮากยืนยันว่าข่าวนี้ในงานแถลงข่าวของเขาเมื่อวันเสาร์โดยผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำเดือนต้องการต่อยอดผลงานจากชัยชนะเหนือเชลซีอย่างน่าประทับใจในสัปดาห์นี้แรชฟอร์ดเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันพุธโดยถูก drop จาก 11 ตัวจริงหลังมีฟอร์มที่น่าผิดหวังในเกมพบนิวคาสเซิลเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว ยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะได้กลับมาเป็นตัวจริงในเกมพบบอร์นมัธหรือไม่โดยที่ผีแดงดูมีพลังมากขึ้นและอันตรายในตอนที่แนวรุกไร้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษ แต่มันอาจไม่ได้มีทางเลือกที่แตกต่างออกไปโดยแรชฟอร์ดอาจพลาดสำหรับเกมวันเสาร์ กองหน้าวัย 26 ปีถูก drop ออกจากทีมยูไนเต็ดทั้งที่พร้อมลงสนามเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังถูกวิจารณ์อย่างหนักถึงความพยายามของเขาในเกมแพ้นิวคาสเซิล ปรบมือสิครับแฮร์รี่แม็กไกวร์คว้ายอดแข้งพรีเมียร์ลีกเดือนพฤศจิกายนแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพังงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกประจำเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาจากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม แม็กไกวร์สตาร์ทตัวจริงในลีกทั้ง 3 นัดในเดือนพฤศจิกายนและลงเล่นเต็ม 90 นาทีทุกเกมตลอด 3 นัดชนะหมดเก็บ 9 คะแนนเต็มเริ่มตั้งแต่บุกไปเฉือนฟูแล่ม 1-0 ก่อนเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดชนะลูตันทาวน์ 1-0 และปิดท้ายด้วยการบุกถล่มเอเวอร์ตัน 3-0 จากผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้แม็กไกวร์ได้คะแนนโหวตเอาชนะทั้งเชเรมี่โดกูปีกแมนเชสเตอร์ซิตี้แอนโทนีกอร์ดอนปีกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโทมัสคามินสกี้นายทวารลูตันทาวน์ราฮิมสเตอร์ลิงตัวรุกเชลซีและมาคัสทาเวอร์เนียกองกลางบอร์นมัธแม็กไกวร์วัย 30 ปีเป็นกองหลังคนแรกที่ได้รางวัลนี้นับตั้งแต่เจอมาติปเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลได้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2022 และเป็นแนวรับปีศาจแดงคนที่ 3 ที่ได้ต่อจากเนมันยาวิดิชและริโอเฟอร์ดินานด์ นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 สิงหาคมเจมส์ เมดิสันจากท็อตแนมฮอสเปอร์กันยายนซนฮึงมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์ตุลาคมโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลพฤศจิกายนแฮร์รี่แม็กไกวร์จากแมนยูไนเต็ด ต้องให้อเลฮันโด การ์นาโชซีลประตูยอดเยี่ยมเดือนพฤศจิกายนอเลฮันโด การ์นาโชปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกประจำเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาจากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม การ์นาโชโชว์ลีลาตีลังกาจักรยานอากาศส่งบอลพุ่งเสียบตะข่ายอย่างงดงามหลังดิโก้ดาโลเปิดบอลมาให้ตั้งแต่นาทีที่ 3 ในเกมบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตัน 3-0 ที่สนามกูดิสันพาร์คเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา การ์นาโชเผยถึงจังหวะการยิงประตูสุดเหนือชั้นของตัวเองว่าผมแทบไม่อยากเชื่อเลยผมไม่ได้มองว่าผมทำประตูยังไงผมได้ยินเสียงพูดกันอื้ออึงว่าพระเจ้ามันเป็นหนึ่งในประตูที่สุดยอดที่สุดที่ผมเคยยิงได้และผมก็มีความสุขมากๆ การ์นาโชเป็นนักเตะคนที่ 2 ของแมนยูไนเต็ดที่ได้รางวัลประตูยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้หลังบรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางทีมชาติโปรตุเกสได้เดือนกันยายนที่ผ่านมาจากจังหวะวอลเล่งามหยดใส่เบอร์ลี่ก่อนหน้านี้เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดและแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังปีศาจแดงก็ได้ทั้งรางวัลกุนซือและนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนตามลำดับ สื่อเบียร์เผยทาไม่สนย้ายทีมกลางซีซั่นสกายสปอร์ตเยอรมันรายงานว่าโจนาธานทากองหลังของเลเวอร์คูเซ่นไม่สนใจที่จะย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมในขณะที่สโมสรก็ไม่คิดขายออกจากทีมเช่นกันแข้งวัย 27 ปีตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีการเปิดใช้ค่าฉีกสัญญาที่ 15 ล้านปอนด์แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่มีสโมสรไหนใช้เงื่อนไขนี้ล่าสุดเจ้าตัวมีข่าวเรื่องการย้ายทีมเข้ามาอีกครั้งโดยมีแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและเชลซี2สโมสรดังของพรีเมียร์ลีกที่หวังได้ตัวไปเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับ อย่างไรก็ตามจากรายงานของสื่อเมืองเบียร์ระบุว่าห้างยาไม่มีแผนที่ปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมในช่วงกลางซีซั่นในขณะที่ทางทาเองก็ไม่สนใจเรื่องย้ายทีมเช่นกัน ปัจจุบันเลเวอร์คูเซ่นกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนำเป็นจ่าฝูงของบุนเดสลีกาเยอรมันโดยมี 35 คะแนนจาก 13 เกมนำหน้าบาเยิร์นมิวนิก 3 แต้มแต่แข่งมากกว่า 1 นัดโดยเกมถัดไปจะไปเยือนสตุตการ์ดในวันอาทิตย์นี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ